ก็ มาถึงเขตเมืองสิงห์แล้วนะครับ ภูเพียงเมืองสิงห์แล้วนะครับ หมู่บ้านแรกก็คือบ้านศพอีนี่แหละครับศพอีใหม่นี่แหละครับ ก็บรรยากาศที่ ขัวศพอีนะครับขัวบ้านศพอีนะครับ บรรยากาศยามแลงนะฮะ ก็บรรยากาศดีอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับ
ยังไง ปลาน้อยเนาะ ว่านเฮพี่น้องเลย ไปตัวหนึ่งสองตัว เป็นพอโลหรือยังเนาะ มาแลกเกมเด้อมาแลกเด้อสิเลี้ยงเบียร์เด้อแลกกันเอา
เราอีกเท่านี้
ได้บ่ไอ้ บ่ได้เนาะ ไอ้ ว่านตัวแบบงามๆนี่ไอ้จะบาทหนึ่งนะไปกินจะว่านแบบงามๆนะ แบบว่านมันแปลกนะ โอ้ ครับครับครับ ยามฝนนี่น้ำคือสิหลายเนาะไอ้เนาะ ทั่วหมดเลยวะ โดย จะได้จะได้ นี่คือบรรยากาศวิถีชาวลาวหาอยู่หากินครับทำทาน ไปจ้อย โอ้ หาให้เบิ่งเนี่ยได้ปะ หาปลาให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยว ยิงยิงปลานะอยู่นี่นะให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยว
บรรยากาศบ้านศพอีนะครับ เข้ามา ทุ่งนาบ้านศพอีเพื่อนปลูกพืชหลัง หลังนานะครับ เป็นพวกตระกูลถั่วนะฮะ แล้วก็เลี้ยงงัวด้วยนะครับ กำลังเก็บกู้ และเพื่อจะปลูกต่อนะครับ มันถั่วอะไรไม่รู้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวนึกชื่อมันไม่ออกนะครับ ถั่วแปบหรือเปล่าหรือถั่วอะไรนะ บ้านศพอีนะครับ ไม่ใช่บ้านมงนะ เป็นบ้านอาขานะครับ แต่ดูแล้วน่าจะมาเช่าปลูกนะครับ น่าจะเช่าปลูก เพื่อนน่าจะมาเช่าปลูกนะครับ เห็นแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะครับ บ้านศพอีนะครับ เป็นบ้านอาขาแต่ว่ารูปทรงบ้านเนี่ยเป็นแบบลาวนะครับ หลังใหญ่ๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ เป็นหมู่บ้านอาขาที่แปลกนะครับ เพราะว่าเป็น รูปทรงบ้านแบบ เฮือนแบบลาวนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับเฮือนหลังใหญ่ๆบ้านไม้นะครับสวยๆนะครับ แต่เป็นบ้านอาขานะครับ ทุ่งนาเมืองสิงห์ยามแลงนะครับ เขตบ้านหนองบัว บ้านน้ำแก้ว บ้านป่าตอยนะครับ แถวๆนี้แหละครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แต่เสียดายว่าฟ้ามันมัว เพราะว่าเขาเผา เผาเผาไร่กันเขาจูดไร่กันนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ใครมาเมืองสิงห์ช่วงนี้นะครับ ท้องฟ้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มัวมัวนะครับ ภูเขามันก็ไม่เป็นไม่เป็นภูเขานะครับ มองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันจะสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุ่งนาเมืองสิงห์นี่นะฮะบอกเลยนะครับ ผมมาครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ เมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทานะครับ ตรงนี้เขาทำเป็น ถั่วเหลืองนะครับ แปลงปลูกถั่วเหลืองนะครับ ของจีนมาเช่านะครับ นะฮะแปลงใหญ่แบบนี้นะครับ ก็รถขนอ้อยไปจีนนะครับ พืชเศรษฐกิจสำคัญของเมืองสิงห์นะครับ คือ อ้อย ยางพารานะครับ ก็ ข้ามภูเขานี้ไปนะฮะก็เป็นเขตประเทศจีนแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เขตเมืองหลาแล้วครับใกล้ๆเลยนะครับนี่คือชายแดนประเทศจีนนะครับ ด่านตรงนี้คือด่านปางไฮนะครับ น่าจะใช่นะฮะ ด่านปางไฮนะครับเนี่ย เลยนี้ไปก็ใช่แล้วนะครับ ตรงนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับมีทางเข้ามานะครับโอ้บรรยากาศดีเลยนะครับเสียดายเสียดายนะครับ ท้องฟ้ามันมืดมัวนี่มองเห็นรอบทิศเลยนะครับ อมองเห็นทุ่งเพียงเมืองสิงห์รอบทิศเลยนะครับ ทุ่งนาเมืองสิงห์นะครับ หน้าฝนหน้ามาครับตรงนี้รู้ทางเข้ามาแล้วครับ กลางทุ่งนาเลยนะครับ ก็เป็น ไร่ถั่วเหลืองแทนนะครับ ท้องฟ้ามืดมัวครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ย แต่ก็เขาก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเห็นร่องรอยการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ การปลูกพืชเศรษฐกิจบางทีมันก็ เน้นผลผลิตนะครับก็ เน้นปุ๋ยเน้นยาอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ พื้นดินก็คุณภาพดินก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แปลงปลูกแบบนี้มีเยอะนะครับแอ่ง <coughs> แอ่งเมืองสิงห์ แล้วก็แอ่งไหนอีกล่ะครับหลายๆแอ่งนะครับแอ่งเมืองเพียง แขวงไซยบุรีแอ่งไซยบุรีอย่างเงี้ยนะครับแอ่งหงสาอย่างเงี้ยนะครับก็จะปลูกอย่างเงี้ยนะเมืองคอบอย่างเงี้ยแขวงไซยะจะเยอะหน่อยนะครับเพราะเขามีทุ่งเพียงเยอะนะครับ ถั่วเหลืองนะครับ เจียงห่อนอย่างเงี้ยนะครับ เซียงห่อนอย่างเงี้ยนะฮะปลูกเยอะเลยเซียงห่อนนะครับ นอกจากหมักโมแล้วก็เนี่ยนะฮะไอเนี่ยนะครับ ถั่วเหลืองนะครับ ไม่พอหรอกครับความต้องการเพราะว่าจีนนี้โอ้ประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับเขาต้องหาแบบเนี่ยฮะสินค้าเกษตรแบบนี้แหละครับ ก็ ประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ คนจีนมาลงทุนในการ เช่าที่ดินปลูก พืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวแตงโมอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันต้องแบบอย่างเงี้ยฮะแปลงใหญ่อย่างเงี้ยมันถึงจะ ประสบความสำเร็จนะครับถ้าแบบว่าให้พี่น้องคนลาวปลูกแล้วรับซื้ออย่างเงี้ยคนเล็กๆคนละน้อยเนี่ย มันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยมันมันมันจัดการง่ายนะครับ นะฮะ การจะผันน้ำเข้ามาการทำนั่นทำนี่มันง่ายนะฮะการดูแลนะครับ แล้วก็เก็บกู้ก็เป็นเจ้าของเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องปวดหัวนะครับชัวร์นะฮะ ชัวร์กว่านะครับ คือได้สินค้าแน่นอนนะประมาณอย่างนั้นนะครับถ้าตั้งจุดรับซื้อแล้วมันอาจจะไม่ได้ดังที่เอ่อ ดังที่ตั้งใจไว้อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเช่นราคาไม่จูงใจก็ เขาก็ไม่เขาก็ไม่ผลิตนะมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับขาดแคลนแรงงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เทคโนโลยีไม่ได้เทคนิคไม่ได้องค์ความรู้ไม่พออย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดังนั้นนะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะครับการให้ปุ๋ยการให้น้ำระยะเวลาต่างๆไม่ใช่อยู่ๆจะปลูกเลยแล้วจะได้ผลนะครับไม่ใช่นะฮะ การทำ อะไรเงี้ยทำร่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเป็นองค์ความรู้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่แบบอยู่ๆแล้วแบบโอ้โหคุณจะมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาตลาดกลางคืนนะครับ ตลาดกลางคืน เมืองสิงห์นะครับ ตลาดกลางคืนเมืองสิงห์ แขวงหลวงน้ำทานะครับมาดูว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ โอ้ หมักโมนี่ มันลูกใหญ่จริงๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ รสชาติเป็นยังไงเขาก็ถามเขาเขาก็บอกว่าหวานอยู่นะ หมักโมเมืองสิงห์นี่นะ หมักโมจีนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แม่ค้าก็น่ารักเลยนะสวย <laughs> ยิ้มใส่เลย ผอมหุ่นดีเลยแม่ค้า ใจสาวน้อย <laughs> ทำตกใจโอ้ ลีลานั่นน่ะเธอลีลานะครับลีลาใส่กล้องเฉยๆหรอก เราจะเอแล้วก็ทำเป็นตกใจนะครับ เด็กน้อย ยามกลางคืนนะครับตามค่ำคืนว่ามีอะไรขายบ้าง บรรยากาศนะครับโอ้ มีบักสาลีมีปลา ปลาแห้งไข่เป็ด <laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อน เคฟแซบอินเตอร์ โอ้ นี่เคฟแซบนะครับ บายสมาย แม่ค้าก็งามด้วยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้ <coughs> เดี๋ยวเดินนี้ก่อนนะ ดูตลาดแลงนะครับ บรรยากาศตลาดแลงของกินสุกนะครับ ผักหอย อันนี้มาหอยนะครับ ผัก ก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปนะ ตลาดเช้าตลาดแลงเหมือนเหมือนกันนะครับ ของขาย ขาย ขายดีอ๋อแม่ ขายดีก่อ <laughs> หมักแตง หมักแตง ตลาดแลงหอมปอม โอ้ หอมปอมงามเนาะ
ความงาม
ก้นก็งามเนาะ แม่เนาะ
งาม คนงามมีแต่ผักงาม
ก้นงาม ก้นโตดีเนาะ
คนงามมีแต่ผักงาม
<laughs> คนบ่งามผักงาม <laughs> ก็มีแต่ผักที่ปลูกอยู่ในแถวๆนี้แหละครับ ที่ลาวนี่ไม่ค่อยได้นำมาจากจีนเท่าไหร่นะครับ แต่หมายถึงว่าก็นำมานะครับ แต่ว่าผักสดเนี่ยเอาปลูกเองขายเองนะครับ อันนี้ของกินสุกนะครับ สามารถกินตรงนี้ได้นะครับ มีที่นั่งกินอยู่ตรงนี้นะครับ ของกินสุกนะครับ สาวเพิ่นก็มาหาของกิน <laughs> เข้ากล้องแล้วหลบเลย <laughs> อุตส่าห์ที่เขาเข้าจังหน่อยนึงก็บ่ได้เนาะ นี่ของกินสุกนะฮะของแม่เพิ่นร้านนี้แซ่บนะ เคยกินแล้วปีกาย แต่ปีนี้ไม่ได้อุดหนุนนะครับ ปีกายมาวันวาเลนไทน์นะ เด็กๆเต็มเลยวัยรุ่นเต็มเลยนะครับ มาดูเด็กน้อยน่ารักนะเนี่ย โอ้ มีหน่อขมขายด้วยเด้ แล้วแม่ค้าก็เป็นตะแพงด้วยสองสาวเนี่ย โอ้ เป็นตะแพงเลยเนี่ย แม่ค้าเนี่ย แม่ค้าเมืองสิงห์เพิ่นว่าอัน อัน คนเมืองสิงห์มักของใหญ่เพิ่นว่า อ๋อ น้อยใหญ่บ่ โอ้ นึกว่ามักของใหญ่ <laughs> เออ ได้ยินว่าของใหญ่แล้วมันเล่าใจเพิ่นว่า โอ้ บัดใดแท้ละน้อยใหญ่เนาะ ฟังผิดเนาะ เออ ตาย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  อารมณ์ดีนะครับทางนี้ ก็มืดแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางนะครับ ซื้อสตรอเบอรี่ ให้เด็กน้อยสองคน แล้วก็ ซื้อเคฟให้สาวน้อยอีกคนหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วก็ได้เวลา คนก็เยอะอยู่นะครับที่นี่นะฮะ